สวัสดีครับ จากเครื่องปิดฝาขวดกัปตันครับ ส่งงานครับ ตัวนี้รุ่นไฟฟ้าใช้งานกับ ขวดน้ำลังปากกว้างนะครับ ตัวนี้เป็นสเปคที่เหมาะกับการใช้งานที่ใช้กับน้ำลังปากกว้างครับ ตัวนี้ number หกร้อยเก้าสิบเจ็ดครับ จังหวัดสุโขทัยครับ สำหรับรายละเอียดตัวเครื่องนะครับ การยึดติดแกนเราจะทำเป็นผมจะทำเป็นเกลียวหมุนทางด้านซ้ายฝังลงไปในชิ้นงานนะครับ แล้วก็ ล็อกกับน็อตตุ๊กตาด้านข้างอีกชั้นหนึ่งครับเพราะว่าหัวมันมีขนาด ที่ว่าโตกว่าไซส์ปกติเผื่อมันเหวี่ยงมันอะไรป้องกันไม่ให้มันหลุดครับแล้วก็นี่ครับส่วนระบบยึดแกนครับจะเป็นเกลียวหมุนทางด้านซ้ายนะครับ ชัดเจนแน่นอนครับรับประกันทุกกรณีใช้ไปแล้วมีปัญหาก็ ซ่อมฟรีส่งฟรีครับ สำหรับชุดที่เป็นหัวจัมโบ้นะครับราคาจะแพงกว่า ชิ้นงานที่เป็นใช้งานกับฝาปกติสองร้อยนะครับเพราะชิ้นงานมันชิ้นหนึ่งสามารถกลึงขึ้นรูปได้แค่ตัวเดียวครับ เนี่ยครับจะเหมาะกับฝาที่มีขนาด ความโตประมาณนี้นะครับ ประมาณสี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสองครับ เป็นฝาปากกว้างครับ เนี่ยครับ โอเคนะครับ นิ่งๆเงียบๆครับ ได้รับสินค้าเสียบปลั๊กใช้งานได้เลยครับไม่ต้องหาซื้อเพิ่ม โอเคนะครับสนใจทักมาครับ เดี๋ยวจัดส่งให้ครับ สวัสดีครับ